ถามตรงๆเลยเคยมีความคิดไหมหรือที่บ้านเคยรู้สึกไหมว่า จะ ทำหากินได้เหรอวะ
ไม่มีคำถามนี้
ไม่มีเลยใช่ไหม
ใช่ฮะ
อืม
แต่ผมมาได้ยินคนพูดเรื่องนี้บ่อยแต่ผมไม่เคยเข้าไป อยู่กับคำถามนี้แล้วก็ที่บ้านก็ไม่ได้มีคำถามนี้กับเรา
ค่ะ
แล้วเราก็อยู่กับความสุข
ในยุคเก่าๆสมัยเรานี่คือเรื่องนี้สำคัญที่สุดอะ
ครับ
ใช่
เรียนอะไรเพื่อไปทำอะไรบา
ครับ
ค่ะ
งทีพอเราไปเรียนอะไรนอกลู่นอกทางหน่อยก็จะมีคนมองว่าแบบ
ผม
อืม
เฮ้ยเดี๋ยวจบแล้วจะไปทำอะไรกินอะไร
ฮะ
เพราะเมื่อก่อนอาชีพมันไม่มีความหลาก
ไม่ได้มี
ไม่มี
หลาย
ทางเลือกขนาด
หลากหลายแบบนี้ใช่ค่ะ
ไม่มีหลากหลายเหมือนตอนนี้
เคยแบบรักการประกวดมากจนแม้แต่ต้องเสียเงินไปประกวดจ่ายตังค์โหวตเองก็เอา
มันเป็นเหมือนประกวดที่ต้องเอาเงิน
โหวต
ต้องโหวต
อ่า
โหวตตัวเอง ก็จะโหวตตัวเองเข้าไป 2-3 หมื่นครับซึ่งไม่ได้นะครับจำได้ว่าพอไม่ได้ก็เสียใจนะรู้สึกว่าเงินมันมีค่าก็เลยโทรไปบอกแม่ว่าแม่ไม่เข้ารอบแล้วก็ถามว่าแม่เหนื่อยไหมแม่ตอบกลับมาว่า แล้วเก่งเหนื่อยไหมลูกเราก็เลยรู้สึกว่า เงินมันซื้อความสำเร็จไม่ได้
และมีบางเวทีที่เราไปประกวด มี commentator ซึ่งเขาวิพากษ์วิจารณ์บางประโยคออกมา
ครับ
แล้วมันก็ยังอยู่ในใจของเรา
พี่ม้าครับแต่เป็นคำที่ผมยังจำได้เสมอเลยผมเข้าไปแล้วผมร้องจบปุ๊บแล้วเขาก็พูดเหมือนผมไม่อยู่ในห้องอ่ะหัวโตตัวรีบฉันไม่เอาหรอกคือเราเป็นคนต่างจังหวัดอ่ะแล้วเราตกใจไง
ค่ะ
อะไรวะเนี่ย
เข้าใจเข้าใจ
เราก็เข้ารอบไปรอบหนึ่งแล้วก็ตกรอบแล้วเรากลับมานั่งดูตัวเองเราว่าต้องขอบคุณพี่ม้าเพราะว่าถ้าวันนั้นพี่ม้า ให้ความสำเร็จเราเร็วเกินไป มันอาจจะไม่ถูกเวลา เพราะตัวเก่งในเวอร์ชั่นตอนนั้นนะเก่งรู้สึกว่ามันไม่ใช่เวอร์ชั่นที่ดีที่สุดนะครับ
เวลาที่เราไม่ได้มีแอบคิดในใจด่ากรรมการบ้างไหมคะ
โอ้ยประจำครับ
อ๋อเหรอเอางี้ดีกว่าถามชัดๆเลยวันนั้นนึกในใจว่าด่าพี่ม้าว่าอะไรเหรอ ล้อเล่นนะพี่ม้า
เวลาไม่ได้เราก็จะไม่เข้าใจจะว่าเขาก่อนเสมอพอเราตั้งสติได้เราจึงเอาคนที่ชนะเราเอาเหตุผลนั้นมาพัฒนาตัวเรา
เคยรู้สึกไหมถ้าเราบอกว่าเราแพ้บ่อยมาเรารู้สึกว่าพอละเสียเวลาไม่เอาละปรากฏกี่ทีก็ไม่ได้สักทีแล้วบางคนกลัวความพ่ายแพ้จนเลือกที่จะ พยายามหนีหรือหลีกเลี่ยงการแข่ง
ไปทำอย่างอื่นพี่เชื่อไหม ไม่เคย
ไม่เคยเลย
แพ้เสียใจไหม
แพ้เสียใจครับแต่ไม่เคยพูดว่า
แต่ก็ไปต่อ
ไม่เอาแล้ว
ไม่เอาแล้วก็ไปอีก ทุกวันนี้ผมจึงยังจะแข่งอยู่
ตอนนี้ก็ยังแข่งอยู่
ทุกวันนี้ยังแข่งอยู่ผมยังอยากจะหาเวทีอยู่แล้วเราก็ไม่
ค่ะ
เราเป็นคนไม่ยึดติดกับความสำเร็จเก่าด้วยครับ
ว่าฉันเคยแชมป์มาแล้ว
ใช่ครับนั่นแหละครับเป็นความอย่างหนึ่งที่คนรอบตัวเก่งก็บางทีเขาก็ตื่นเต้นกับเราว่า เราไม่ควรจะเอาความสำเร็จบางอย่างไปแลกครับ
อืม
บางทีคนรอบตัวเราเขาคิดแทนเราอะครับแต่ตัวเก่งเป็นคนที่ไม่ค่อยยึดติดกับความสำเร็จในอดีต
ค่ะ
เพราะถ้าเราเคยสำเร็จแบบนี้มาแล้วในเวทีนี้มาแล้วการที่ไปแบบเริ่มต้นใหม่ไปแข่งใหม่แล้วเกิดไปตกรอบที่เวทีอื่น
ครับ ครับ
มันก็อาจจะทำให้แบบเราถูกแบบด้อยค่าลงอะไรแบบนี้
ใช่ครับคนรอบตัวบางเขาจะส่วนใหญ่จะคิดแบบนั้นกันแต่ตัวเราเป็นคนชอบประกวดมากๆปัจจุบันก็ยังประกวดอยู่ผมรู้สึกว่าความสำเร็จหรือว่าชัยชนะอะถ้าได้กินสักครั้งอะ
ค่ะ
มันจะอยากกินอีก